แมวหวยได้ไหมสีกา หลวงพี่ไม่ชอบเบอร์หวยอ่ะขอเบอร์สีกาเลยได้ไหม
หลวงพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะครับ
หลวงพี่มึงสึกกับหลวงพี่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
เออ
โอ้โห อันนี้น่าจะพระพุทธรูป
เจ้าอาวาสไอ้เหี้ย
มีอาหารให้อาตมาสัก จานสองจานแม่อาตมาหิวมากเลย
หลวงพี่ฉันกับผม
โอ้หลวงพี่
เจ้าว่ามาฉันกับผม
หลวงพี่ฉันเยอะนะสิขอสักสองสามจานได้ไหมล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยบาปนะบาปนะทำหลวงพี่แบบนี้บาปนะ
นมัสเตครับนมัสเตเอ้ย
นมัสการนมัสเตได้ไง เอาแล้ว
ไปไหนแล้ว
หลวงพี่กินส้มตำแล้วไม่แสบตูดเหรอตอน
แสบดาก
อร่อยปากลำบากตูดไง
เอาก็เวลาบิณฑบาตตอนเช้ามันปวดท้องนะระวัง บิณฑบาตกลับวัดไม่ทันนะเนี่ย
แวะบ้านเราญาติโยมก็ได้ครับ อาทิตย์สมปอง
เฮ้ยขับรถชนพระเหรอ บาปไปไหมบาปไปไหม
ที่พระหรือเปรตเนี่ย
เฮ้ยเอาอีกละมีคนอยากลงนรกอีกละ
คุณจะลงนรกอีกแล้ว
เอาว่าไงหลวงพี่เอาสึกแล้วเหรอ
ไม่พอดีมีคนมันมาตีหลวงพี่แล้วจีวรหลวงพี่หลุดอะโยม พาหลวงพี่ไปเอาจีวรที่วัดหน่อยได้ไหม
ได้หลวงพี่ขึ้นมา
โอเคขอบคุณมากโยม
จีวรพี่หายไปไหนอะ
มันมีคนฉกจีวรหลวงพี่ไปดิ ไม่ไงมันนึกว่าหลวงพี่เป็นเด็กช่างอะแล้วมันจะมาตบจีวรหลวงพี่ไปอะ เฮ้ย
เอาหลวงพี่ใส่จีวรแล้วเหรอ
โอ้หลวงพี่ หลวงเนน รถแว้นจังเลยหลวงเนน มึงบวชได้ไงเนี่ยโอ้โหมึงบวชได้ไงหมอบขนาดนี้มึงบวชได้ไงกูถามก่อน อันนี้มัน
ต้องใช้เงินซื้อ
เสียตังค์ซื้อไม่ใช่เหรอโยม เอ้ยใจเย็นใจเย็นมึงนอนป่วยอยู่เฮ้ยมึงถือปืนยิงขึ้นฟ้าไม่ได้ใจเย็นเฮ้ย
เอาเลยหลวงพี่
สีกาสีกา
สีกา
สีกาซื้อหวยให้หลวงพี่หน่อยสิ
โอ้ย มันได้ยังไงอ่ะ
หลวงพี่อยากได้หวยอ่ะสีกา
Wait a minute นะครับหลวงพี่
แมวหวยได้ไหมสีกา หลวงพี่ไม่ชอบเบอร์หวยอ่ะขอเบอร์สีกาเลยได้ไหม
หลวงพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะครับ
หลวงพี่มึงสึกกับหลวงพี่ ว่าไงครับ
สีกาพอจะมีปัจจัยให้หลวงพี่ไหม
ไม่เอาทำไมไม่เงินแล้วครับหลวงพี่
ถ้าสีกาไม่มีปัจจัยให้หลวงพี่เอาหัวใจให้หลวงพี่ก็ได้นะ
ไกลโพ้นลาก่อน
หลวงพี่มึงสึกก่อนหลวงพี่
เอา
เธอขโมยเงินวัดได้ไง
หลวงพ่อดูแบบดูสีกาของหลวงพ่อทำกับผมดิ
เอาก็โยมขโมยเงินวัดอ่ะก็ต้องโดนจับสิ
เอาแล้วหลวงที่หลวงพ่อไปล่อสีกานี่แหละไม่ผิดหรอ
เฮ้ยไปรอดตอนไหนพูดอ่ะพูดโกหกลงนรกนะ
พูดปดพูดปด
ไอ้ผมมีคลิปครับผมมีคลิปครับ
ใช่ใช่
เฮ้ยใครเผาวัดใครเผาวัดหลวงพี่
ทุบ
เฮ้ยใครเผาวัดหลวงพี่หลวงพี่จะอยู่ที่ไหน เฮ้ยใส่บาตรไม่ได้โยมใส่บาตรตอนนี้ไม่ได้ไฟไหม้พระโยมช่วยดับเพลิงก่อนเร็ว โอ้ยไฟไหม้อยู่ก็มาขโมยตังค์เนาะไฟไหม้อยู่ก็มาขโมยตังค์เนาะ
เตือนอะไรก็ไม่ฟัง
โดนสีกาด่าไปหนึ่งทีดิ โยมจะใส่บาตรเลยโยมจัดเลยโยม ว่าแต่มื้อนี้โยมเอาอะไรมาให้หลวงพี่กินเหรอ
กล้วยไม้ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวหลวงพี่กินกล้วยไม้ไม่ได้โยมขอแบบของอร่อยอร่อยได้ไหมโยม
ทำไมมันกดใส่บาตรไม่ได้หลวงพี่เอาตัวลงมา
อ๋อย่อแล้วโอเคโอเค
ไปได้แล้วหลวงพี่มา หนูจะใส่เยอะขอให้หนูรวยๆสวยๆรวยๆแป๊บนึงแป๊บนึงไม่พอไม่พอไม่พอ
โอ้โหเจ้าบุญเยอะขนาดนั้นเลยเหรอโยม
เอ้า หลวงพี่สมอ
อ๋อหลวงพี่ไม่ได้กินข้าวนานโยม
ขอให้สวยๆรวยๆ
เอาเลยโยมเอาเลย
ปัง
โยมขอพรเผื่อหลวงพี่หนึ่งข้อได้ไหม
ขอให้หลวงพี่ตัวสูง
โอเคได้โยมจัดให้พรนั้น
เฮ้ยพรวิเศษ
เพียงโอ้
เหี้ยไททัน60 เมตร
บุญของโยมนี่มันรวดเร็วทันใจจริงๆ โยมขโมยตังใครมาอีกแล้ว เอ้ยตำรวจสีกาตำรวจจับเร็วจับเร็วจับเลยจับเลยมันขโมยตังวัด
หน้าหลวงพ่อ
จับเลยจับเลยมันขโมยตังวัด เอ้ยเรียบร้อยโดนไปดิโยม โยมมีปัจจัยให้หลวงพี่ไหม แบบตังอ่ะ เอาแบบตังอ่ะมีไหม
มี มานี่เดี๋ยวหนูพาหลวงพี่ไปเอาปัจจัย
โอเคโอเค
มันลมใช่ไหม
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
ไหนอันนี้เหรอปัจจัย
มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
หลวงพี่ว่ามันแปลกๆนะหลวงพี่ก็เคยทำสมัยก่อนอยู่นะอันนี้นะ
ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะ
เอาเลยเหรอ
เฉาก๊วยแท้ๆกันก่อน
ถือว่าโยมบอกให้หลวงพี่เอานะ
ของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ เฉาก๊วยนั้น
อะไรนะ
เป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก ประเทศจีน
โยมพาหลวงพี่ขโมยของใช่ไหมน่ะ
บ้าหนูพาหลวงพี่มาเอาปัจจัย
อ๋อไม่ต้องหลอกหรอกโยมหลวงพี่ทำบ่อยตอนแต่ก่อน เอาหลวงพี่อุตส่าห์กลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วโยมก็พาหลวงพี่มาผิดบาปผิดบุญแล้วเนี่ย
หนูไม่มีเงินนะหนูยืมเขาให้หลวงพี่ก่อนละกันก็หลวงพี่บอกอยากได้ปัจจัย
เอ้ยตำรวจมาจับหลวงพี่หรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณมากโยมที่มาส่งหลวงพี่
นมัสเตหลวงพี่
นมัสการโยมพูดผิด เจอกันนะโยมหลวงพี่ไปนอนหลับแล้ว